ค่ะทุกคนอยู่กับช่อง Rapee K นะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปนั่งรถไฟไปปากช่องในราคา สิบแปด บาทเท่านั้นนะคะ ก็ไปดูกันเลย คือเราจะนั่งรถไฟไป Big Mountain นะคะ ภาพ Oh my god แล้วก็จะข้ามถนนไปตลาดฝั่งตรงข้ามเพื่อไปซื้ออาหารเช้ากินกันนะคะ
เปิดไม่ได้อีกเหรอวะ
ก็ขึ้นรถไฟแล้วนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ารถไฟอ่ะจะไม่ไม่ได้มาตรงเวลาเนาะมันเหมือนมาก่อนเวลา ต้องสุ่มดวงแต่เขาอาจจะจอดถึงประมาณแบบเวลาที่เขาเขียนไว้ตรงตั๋วรถไฟอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะ ก็ ปากช่องแล้วค่ะทุกคน โอ้ย กระเป๋าหนักมาก โอ้ my god ทุกคนดูสัมภาระเรา คนเยอะมากตอนนี้นะคะ ทุกคน ตอนตอนนี้เป็นเวลาประมาณสิบโมงนิดๆ แบบรถไฟตรงเวลามาก มีแค่บัตรประชาชนอันเดียวนะคะ แล้วก็ ของเราที่เราขึ้นมาเป็นรอบแบบปกติมันสิบแปดบาท แต่ถ้าเกิดรอบด่วนอาจจะเป็นร้อยกว่าบาทนะคะ ทุกคนก็ ก็ดูเวลากันดีๆนะคะ จะไปหาวินเพื่อที่จะนั่งไปที่พักกันนะคะ บ๊ายบายนะคะทุกคน อุ้ยคนเยอะมาก วินแพงแน่เลย